สวัสดีครับทุกท่านครับมื้อนี้เฮาอยู่ที่บ้านคันสูง มาเบิ่งเรือขนาดเล็กครับของชุมชนบ้านคันสูงอยู่นี่มีเรือขนาดเล็กอยู่สี่ลำเป็นเรือขนาดบ่เกินสิบฝีพาย มีสี่ลำเป็นหยังจังมีสิบลำเอ่อจังมีสี่ลำและเป็นหยังคือหลายแท้เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่บ้านเล่าให้ฟังเชิญครับผู้ใหญ่บ้านครับอันบ้านเฮาคือมีเรือขนาดสิบฝีพายนี่หลายแท้
เพราะว่ามันเยาวชนมันก็หลายเนี่ยครับหลายแต่ว่าบ่ฮอดห้าสิบห้านะครับ มันวางสี่สิบนะครับ
อ่าอ่า ครับ
ก็เลยเพิ่นก็เฮ็ดตอนแรกก็เอาลำหนึ่งนะครับมันมันก็บ่พอกันพายนะครับ
อ๋อ
เออมีแต่ผู้อยากลงนะครับ
เออ
มันในขั้นมันก็เฮ็ดเพิ่มอีกนะครับ เพิ่นได้แต้มมาเพิ่นก็เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับอาจารย์เพิ่นนะครับ
ครับ
อาจารย์เพิ่นก็พาเฮ็ดเรือนะครับ
พระอาจารย์อยู่นี่เพิ่นมักเรือ
ครับเพิ่นมักเรือมันเทื่อมัน
อ๋อเพิ่น เพิ่นเพิ่นพาชุมชนเฮาไปแข่งเรือตลอด
ครับเพิ่นไปแข่งเรือเพิ่นสิมี
เอ่อบัดนี้เรือขนาดเล็กนี่เฮาบ่จัดเองหรือไผจัด
อยู่ในชุมชนนี่เริ่มแล้วกับพวกผมเลยจัดครับ ตอนนี้ของบอบตเพิ่นครับ
อ๋อเฮาเฮาจัดโดยโดยใช้สนามแข่งขันอยู่
แข่งขันสูงครับ
แก่งคันสูงเป็นแม่น้ำมูลเอ้ยเป็นแม่น้ำโขงหมายถึงว่าเรือขนาดสิบฝีพายนี่เพิ่นบ่กำหนดว่าสิลงได้เท่าใดผู้ใดมาแข่งเท่าใดก็ได้
ครับแต่ก็กำหนดจำนวนลำอยู่ครับว่าไม่สนามนี้ไม่เกินยี่สิบห้าลำนะสินะครับ
อ๋อแข่งยี่สิบห้าลำ
ครับ
บัดนี้บ้านเฮาก็ชื่นชอบเรือเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วก็เลยเฮ็ดเรือขึ้นมาสี่ลำไปแข่งเที่ยละสองลำสามลำสี่ลำเลย
ครับ ได้แชมป์มาอยู่ทุกสนามครับ
<laughs> อ่าเฮาจัดเองเลยได้แชมป์บ่เรื่องใดหรือเฮาเก่ง
บอกไปแข่งให้ตัวเองก็ได้แชมป์อยู่ครับ
อ๋อไปแข่งทางอื่นก็ได้แชมป์เรือนี่ไผเฮ็ดให้เรือขนาดสิบฝีพายนี่ไผเฮ็ด
อาจารย์เพิ่นเฮ็ดเองครับ
ชุมชนเฮาเฮ็ดเองบ่
อาจารย์อาจารย์เพิ่นเป็นผู้เฮ็ด
อ๋อพระอาจารย์อยู่วัดเฮานี่วัดบ้านคันสูงนี่บ่อ๋อเพิ่นเพิ่นชื่นชอบเรือบ่อ่าเพิ่นเฮ็ดเรือมาแต่ใดแต่ไรบ่
ไปเบิ่ง ครับพ่อเพิ่นตะกี้เพิ่นก็เป็นสร้างเนาะลูกเพิ่นก็
อ๋อ
มักเทื่อแน่นะครับก็
อ๋ออ๋อพระพระอาจารย์นี่เพิ่นเพิ่นเป็นช่างพระพระอาจารย์นี่พ่อพ่อเพิ่นเป็นเป็นคนเฮ็ดเรือมาก่อน
เฮ็ดเรือเฮ็ดบ้าน
อ๋อบาดนี้พระอาจารย์เพิ่นก็เลยสืบทอดเอ่อฝีไม้ลายมือการสร้างเรือมาจากจากพ่อครับนี่คือเรือขนาดสี่สิบฝีพายอ่ามีมีผู้ใดแข่งแหน่สิบฝีพายแถวนี้
มีหลายสนามมีหลายบ้านอยู่ครับถ้าแม่น
อืม
เอาตั้งแต่มุกลงมาเนี่ยประมาณเกือบ เกือบร้อยลำพุ่นครับ
โอ
แต่ว่าเพิ่นก็แต่ละสนามสนามเพิ่นก็เบิ่งงบเนาะถ้าถ้าเพิ่นงบบ่หลายเพิ่นงบบางแสนนี่คือพวกผมตัดนี่ก็ไม่เกินยี่สิบห้าลำนี่นะครับเพราะว่ามัน
้ อืม อืมนี่ชื่อเรือหยังนี่
ซื้อเรือ อิหยังก็
อู่ต่อเรือ อ่า พัฒนาอิหยัง
ภาษาลาว
<laughs> ภาษาลาว <laughs> อ๋อ ครับ แสดงว่ามีฝั่งฝั่งลาวมานำบ่
ตัวนี้ ตัวนี้เฮ็ดเฮ็ดอยู่เมืองลาวครับตัวนี้
อ๋อ เรือลำนี้เฮ็ดมาจากประเทศลาว
ครับ ครับ
อืม แสดงว่าแข่งนี่มีมี อ่า สปป.ลาวเพิ่นมาร่วมทางการแข่งขันนำ
นี่ ครับแม่นครับก็เชิญเพิ่นมาร่วมนำอยู่ครับ
โอ้
เพิ่นก็สิมาอยู่บ่ มาอยู่แบบประมาณสี่ห้าลำนี่ล่ะครับ
อ่าสี่ห้าลำครับ นี่
แถบอยู่สนามหน้าสนามแถบนี้นี่ก็ไปเรื่อยๆอยู่ครับถ้าได้
เออ
ถ้าบ่ได้หนึ่งก็ได้สองนะครับ
อ๋อ บ้านเฮานี่ก็ฝีมือเรื่องของการพายเรือบ้านเฮานี่ บ่เป็นสองรองไผคือกัน
ครับแต่ว่ามีคนบ่หลายคันรุ่นนี่คือมีบ่ได้รุ่นนี้บ่ได้
อ่า คันรุ่นรุ่นสิบฝีพายรุ่นเรือลำนี้จักฝีพายนี่
เดือนหนึ่งประมาณบ่เกินสิบสองครับ
สิบสองฝีพาย
ครับแต่เขาไปแข่งสิบก็ได้นะครับ
อ๋อ แข่งสิบก็ได้ แต่คันสิบสิบสองนี่สู้เฮายากอยู่
น้ำน้ำนิ่งก็ไปน้ำหนองก็ไปครับ
อ๋อ <laughs>
น้องคุรุก็ไปแข่ง
คุณรู้ใส่
อยู่อุบลเนี่ยครับ
คุณรู้ตะการ
ครับ ไปได้แชมป์อยู่
อ๋อ อ๋อ ครับ นี่คือเรือขนาดสิบฝีพายของชุมชน บ้าน คันสูงครับ